สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ในรายวิชาภาษาไทย กับครูอุ้มคนนี้เหมือนเดิมอ่าสำหรับนักเรียนชั้นป .ห้า นะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วทางโรงเรียนก็ได้มีการให้นักเรียนได้ทบทวนคลิปวิดีโอ การเรียนรู้ที่คุณครูได้สอนไปในทุกๆ ครั้งที่ผ่านมา และให้นักเรียนได้สำหรับนักเรียนที่ยังค้างงานก็ให้นักเรียนได้เคลียร์งาน แล้วก็นำสมุดมาส่งกันในวันพฤหัสที่ผ่านมา ซึ่งก็มีนักเรียนหลาย ๆ คนที่นำสมุดมาส่งนะคะ แล้วก็ยังมีบางคนที่ยังไม่ได้ส่งในวิชาภาษาไทยสำหรับนักเรียนที่ส่งมาคุณครูก็ได้มีการตรวจเช็คนะคะ ซึ่งก็หลายคนเลยก็ทำงานได้ถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนนะคะทุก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 ครั้งที่คุณครูสั่ง แล้วก็มีบางคนที่ยังค้างของบางวันอยู่ ซึ่งคุณครูก็ได้มีการเขียนในกระดาษแผ่นเล็กๆ เสียบไว้ในสมุดแล้วนะคะ ว่านักเรียนค้างงานของวันไหนบ้าง ก็ให้นักเรียน ทำงานเคลียร์งานของวันที่คุณครูบอกนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่รู้ว่า เป็นคลิปวิดีโอของวันไหนนักเรียนก็สามารถทักมาถามคุณครูได้นะคะ ว่าค้างของครั้งไหนไว้นะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนชั้นป .ห้า เราก็มาเรียนรู้ในเรื่องใหม่กันนะคะ ซึ่งจะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ นักเรียนชั้นป .ห้า คุณครูก็จะพานักเรียนมาเรียนรู้ในเรื่องของ กาพย์ยานีสิบ กาพย์ยานีลำนำสิบเอ็ดคำจำได้ง่ายนะคะอ่าชื่อบทเรียนนะคะ แล้วก็มีจุดตัวชี้วัดก็คือ นักเรียนสามารถแต่งบทร้อยกรองได้นะคะอ่ะทีนี้กาพย์ยานีนักเรียนเคยได้ยินชื่อนี้หรือเปล่านะคะกาพย์ยานีสิบเอ็ดคำจำได้ง่าย แน่นอนค่ะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของกาพย์ยานีสิบเอ็ดนั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ากาพย์ยานีสิบเอ็ดเป็นยังไง และนี่ก็คือแผนผังนะคะ การแต่งกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าเป็นยังไงอ่ะวรรคหน้าจะมีห้าคำและวรรคหลังจะมีหกคำอาจจะไม่ดีนะคะวรรคหน้าห้าวรรคหลังหกอ่ะแล้วก็สองวรรคเป็นหนึ่งบาทสองบาทคือหนึ่งบทนะคะคำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งจะสัมผัสกับคำที่สามของวรรคที่สองแล้วก็คำสุดท้ายของวรรคที่สองสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สามแล้วก็คำสุดท้ายของวรรคที่สี่จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สองในบทต่อไป และสุดท้ายก็คือคำสุดท้ายของวรรคที่สามนะคะ เด็กๆจะสัมผัสกับคำที่สามของวรรคที่สี่หรือไม่สัมผัสก็ได้ อันนี้ไม่บังคับนะคะ อันนี้คือลักษณะแผนผังในเรื่องของกาพย์ยานีสิบเอ็ดที่คุณครูได้คร่าวๆไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า กาพย์ยานีสิบเอ็ดเนี่ยเป็นยังไง อ่าคุณครูก็จะมีบทกลอนนะคะให้นักเรียนได้อ่านกันนะคะเป็นกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะแล้วเดี๋ยวเราลองสังเกตดูว่าคำสีแดงเป็นยังไงอ่าเรามาอ่านพร้อมกันค่ะเด็กๆการแต่งกาพย์ยานี บาทหนึ่งมีสิบเอ็ดคำ วรรคหน้าห้าจงจำวรรคหลังหกยกแสดงสัมผัสวรรคละบท ล้วนกำหนดแหล่งตำแหน่ง ถูกต้องตามแจกแจงจะไพเราะสนอเอยนะคะประพันธ์โดยคุณนฤพรนะคะรุจิเรศนะคะสำหรับบทประพันธ์นี้นักเรียนลองดูสิคะอ่าคำที่คุณครูขีดสีแดงไว้ก็จะมีคำว่ากาพย์ยานีบาท สิบเอ็ดคำวรรคหน้าห้าวรรคหลังหก สัมผัสบทอ่ะคำที่คุณครูกล่าวมาเหล่านี้นะคะก็จะมีความสำคัญต่อการแต่งกาพย์ยานีสิบเอ็ดนั่นเองนะคะก็คือกาพย์ยานีนะคะอ่าก็จะมีทั้งหมด สิบเอ็ดคำกาพย์ยานีสิบเอ็ดให้จำว่าจะมีทั้งหมดสิบเอ็ดคำในในหนึ่งบาทนะคะอ่าวรรคหน้าวรรคหน้าเขาจะมีห้าคำส่วนวรรคหลังจะมีหกคำแล้วก็มีการอ่า บังคับฉันทลักษณ์ในเรื่องของสัมผัสแล้วก็บทนะคะระหว่างบทนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงเราก็จะมาดูในเรื่องของการแต่งบทร้อยกรองกันก่อนนะคะว่า บทร้อยกรองคืออะไรบทร้อยกรองก็คือถ้อยคำที่เรียบเรียงเป็นระเบียบถูกต้อง ตามข้อกำหนดของฉันทลักษณ์อ่ะตามข้อกำหนดของฉันทลักษณ์นะคะอย่าลืมคำว่าฉันทลักษณ์นะคะฉันทลักษณ์ก็คือข้อบังคับนะคะในบทร้อยกรองแต่ละแบบก็จะมีฉันทลักษณ์ที่เป็นข้อบังคับไม่เหมือนกันนะคะเด็กๆบทร้อยกรองทุกทุกชนิดจะมีข้อบังคับมีการกำหนดคำที่จะใช้แล้วก็มีการกำหนดฉันทลักษณ์เฉพาะที่จะต้องศึกษาให้เข้าใจก่อนนะคะว่ามีหลักการแต่งเป็นยังไง ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของหลักการแต่งบทร้อยกรองเบื้องต้นกันก่อนนะคะซึ่งก็จะมีทั้งหมดมีขั้นตอนการปฏิบัติทั้งหมดสามขั้นตอนก็คือ หนึ่ง สร้างความคิดหรือคือการใช้จินตนาการในการสร้างเรื่องนะคะเราก็จะนึกหรือว่าเราก็ต้องอยากจะแต่งเรื่องอะไรก็จินตนาการนะคะนึกถึงเรื่องที่เราอยากจะแต่งนะคะเราก็จะสามารถแต่งเรื่องนั้นได้ง่ายยิ่งขึ้น สอง ประดิษฐ์ถ้อยก็คือการที่เราเลือกสรรคำมาใช้ในการแต่งนะคะว่าจะใช้คำไหนถึงจะมีความไพเราะใช้คำไหนถึงจะสื่อสารความหมายได้ชัดเจนหรือว่าใช้คำไหนแล้วทำให้ผู้ที่ อ่านหรือว่าได้ฟังคำประพันธ์ของเรานะคะ เข้าใจความหมายที่เราเป็นผู้แต่งต้องการสื่อออกไป สุดท้ายนะคะ ข้อที่สามก็คือร้อยสัมผัสก็คือการใช้คำคล้องจอง หรือคำสัมผัสที่ถูกต้องตามฉันทลักษณ์คำคล้องจองหรือคำสัมผัสนะคะ นักเรียนก็อาจจะได้นักเรียนก็คงได้เรียนมาแล้วใช่ไหมคะ ในช่วงชั้นที่อาจจะเป็นป สาม ป สี่ นะคะ ก็คือได้เรียนเรื่องคำคล้องจองมาแล้วก็คือ คำที่ใช้สระหรือแล้วก็ตัวสะกดใน มาตราเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นคำคล้องจองนะคะอ่าหรือว่าคำสัมผัสอาจจะเป็นคำสัมผัสอักษรสัมผัสสระนะคะ อันนี้เราก็ต้องดูให้ดีนะคะอ่ะ ทีนี้เราก็เข้าสู่การแต่งกาพย์ยานีสิบเอ็ดกันแล้วนะคะ กาพย์ยานีสิบเอ็ดคืออะไร กาพย์ก็คือบทร้อยกองชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งก็บทร้อยกองจะมีเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นกราบกาบกรอ่าโครงนะคะอ่าในที่นี้เราก็จะเรียนเรื่องกาบนะคะ ซึ่งกาบก็จะแบ่งออกหลายแบบมาก แต่สำหรับวันนี้คุณครูจะสอนนักเรียนในเรื่องของกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะกาพย์ยานีสิบเอ็ดก็คือบทร้อยกองชนิดหนึ่งที่นิยมแต่งในการพรรณนาเรื่องต่างๆ ในแนวของกาพย์ยานีก็จะมีดังนี้นะคะ หนึ่ง เราจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของฉันทลักษณ์ สอง เราจะต้องรู้จักเลือกใช้คำนะคะ แล้วก็สามนะคะ เราก็เมื่อเราแต่งเสร็จแล้วเราก็ต้องนำมาตรวจทานอีกทีนะคะ ว่าความหมายสื่อสารถูกต้องหรือเปล่า มีการใช้คำพูด มีการใช้ถ้อยคำที่ไพเราะไหม มีอ่า การแต่งที่ถูกต้องตามฉันทลักษณ์ของกาพย์ยานีสิบเอ็ดหรือเปล่านะคะ สามข้อนี้ก็จะเป็นแนวทางในการที่เราจะแต่งกาพย์ยานีสิบเอ็ด ทีนี้ในส่วนแรกนะคะสำหรับแนวทางการแต่งกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะ ก็คือเราจะต้องเรียนรู้ก่อนว่าฉันทลักษณ์ของกาพย์ยานีสิบเอ็ดเนี่ยเป็นยังไงอ่ะเหมือนที่คุณครูได้โชว์แผนผังให้นักเรียนในตอนแรกไปแล้วนะคะว่าเออกาพย์ยานีสิบเอ็ดเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนะคะสำหรับจำนวนคำของกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะในอ่าหนึ่งบทจะมีสองบาทแล้วก็แต่ละบาทก็จะมีสองวรรคทีนี้วรรคหน้าของกาพย์ยานีสิบเอ็ดก็จะมีห้าคำจำได้หรือเปล่ามีห้าคำและวรรคหลังมีหกคำอ่า แล้วก็ทีนี้ในหนึ่งบทร้อยกองนะคะก็จะหมายถึงหนึ่งพยางค์เช่นคำว่าสถาน คำว่าสถานเราจะถือว่าเป็นสองคำนะคะเพราะว่าออกเสียงสองครั้งนะคะอ่าทีนี้เรามาดูในเรื่องของสัมผัสอ่าอันนี้จะยากขึ้นมานิดนึงนะคะนักเรียนตั้งใจฟังให้ดีนะคะการสัมผัสของกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะในแต่ละวรรคจะกำหนดการสัมผัสไว้ดังนี้ คำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งนะคะนักเรียนสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งจะสัมผัสกับคำที่สามของวรรคที่สองแล้วก็คำสุดท้ายของวรรคที่สองจะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สาม คำสุดท้ายของวรรคที่สามอาจจะไปสัมผัสกับคำที่สามของวรรคที่สี่เพื่ออะไรเพื่อเพิ่มความไพเราะแต่อาจจะไม่มีสัมผัสก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าสัมผัสมันจะทำให้กลอนที่นักเรียนแต่งนะคะมีความไพเราะยิ่งขึ้นนั่นเอง ทีนี้เมื่อนักเรียน อาจจะว่านักเรียนแต่งกลอนมากกว่าหนึ่งบทนะคะก็จะมีสัมผัสระหว่างบทเกิดขึ้นอ่าสัมผัสระหว่างบทเป็นยังไงก็คือให้นักเรียนนะคะ นำคำสุดท้ายของวรรคที่สี่ในบทแรกนะคะไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สองในบทถัดไปอ่าเดี๋ยวคุณครูก็จะมีเป็นแผนผังตารางคำฉันทลักษณ์ของกาพย์ยานีสิบเอ็ดให้นักเรียนได้ดูนะคะเป็นการเป็นลูกกลมๆกลมๆนักเรียนนึกออกใช่ไหมแล้วก็โยงเส้นนะคะเดี๋ยวเราไปดู ค่ะและที่นักเรียนเห็นนี้นะคะก็เป็นแผนผังของกาพย์ยานีสิบเอ็ดที่คุณครูได้อธิบายไปก่อนหน้านี้เมื่อกี้นะคะว่าเป็นยังไงและนี่ก็คือโชว์ให้เห็นในลักษณะของแผนผังเพื่อให้นักเรียนได้เข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะโดยมีข้อสังเกตว่าคำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งและวรรคที่สามอาจจะอนุโลมให้สัมผัสกับคำที่หนึ่งหรือสองของวรรคที่สี่ก็ได้เพื่อที่จะสามารถให้มี ให้คำได้ตามความหมายที่ต้องการนะคะถ้าเกิดว่าเรามีความจำเป็นก็สามารถทำได้นะคะอ่านี่คือลักษณะนะคะเช่นดูเห็นไหมข้างบนอ่าคำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งอ่าคำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งสัมผัสกับคำที่สามของวรรคที่สอง คำสุดท้ายของวรรคที่สองนะคะก็จะไปสัมผัสกับคำอ่าสุดท้ายของวรรคที่สามอ่าตามเห็นเลยแล้วก็จะมีสัมผัสระหว่างบทก็คือคำสุดท้ายของบทแรกนะคะก็จะไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สองในบทถัดไปนั่นเองนะนี่คือลักษณะของกาพย์ยานีสิบเอ็ดค่ะ สำหรับเราก็จะมาดูในในส่วนของการรู้จักเลือกคำอ่าเวลาเราแต่งกาพย์นะคะหรือว่าแต่งกลอนหรือว่าแต่งบทประพันธ์ใดๆก็ตามนะคะ เราควรรู้จักเลือกคำมาใช้เพื่ออะไรก็เพื่อที่จะทำให้บทระกองของเรามีความหมายที่ชัดเจนแล้วก็เข้าใจแล้วก็ที่สำคัญคือมีความไพเราะสมมติเพราะว่าในภาษาไทยใช่ไหมคะนักเรียนจะมีคำที่มีความหมายเหมือนกันแต่ว่าออกเสียงต่างกันก็หลายคำอยู่นะคะอ่ะเราก็ถ้าเกิดว่าเรารู้คำเยอะๆรู้ความหมายของคำเยอะๆก็จะสามารถทำให้เรา แต่งบทประพันธ์ต่างๆได้ดีแล้วก็ได้ไพเราะยิ่งขึ้นนะคะสำหรับในการเลือกใช้คำมาแต่งนะคะเราควรเลือกคำที่มีเสียงหรือว่าจังหวะที่มีความกลมกลืนเหมาะสมกับฉันทลักษณ์เหมาะสมกับเนื้อหาที่เราแต่งเป็นคำที่ใช้เฉพาะในบทร้อยกรองเพื่ออะไรเพื่อให้เกิดความไพเราะและมีความหมายเช่นมัจฉา วารี ชีวา นาคีอ่ะมัจฉาก็คืออะไรก็คือปลานั่นเองแต่เราจะไม่ใช้คำว่าปลาแบบตรงๆไปเลยเราจะใช้คำว่ามัจฉาเพื่ออะไร เพื่อเพิ่มความไพเราะของบทกลอนแต่ถ้าสมมุตินักเรียนจะไปพูดคำว่า ถ้าเกิดว่านักเรียนใช้คำพูดในชีวิตประจำวันเช่นนักเรียนบอกว่านักเรียนจะซื้อปลาในตลาดแต่นักเรียนไปพูดว่าวันนี้จะไปซื้อมัจฉาที่ตลาดแบบนี้ก็ไม่น่าจะเหมาะสมนะคะนักเรียนอ่าแต่อ่าคำแบบนี้เราควรใช้ในอ่าบทประพันธ์บทร้อยกรองมากกว่านะคะเราก็ควรพิจารณาให้ดีว่าควรใช้คำประมาณไหนถึงจะทำให้มีความเหมาะสมแล้วก็มีความไพเราะในสิ่งที่เราใช้อยู่นะคะถ้าเราพูดเราควรใช้คำไหนถ้าเราแต่งบทประพันธ์เราควรใช้คำไหนเมื่อเราดูในเรื่องของการเลือกคำมาใช้แล้วนะคะเราก็ดูในส่วนของการจัดการคำอ่าก็คืออะไรก็คือการที่ว่าในบาทหนึ่งคือจะมีสองวรรคควรที่จะทำให้คำได้ความหมายอย่างน้อยเป็นหนึ่งประโยคมีกริยาอย่างน้อยหนึ่งคำแล้วก็มีใจความแค่แบบในหนึ่งวรรคนั้นก็คือรู้เรื่องเลยนะคะตัวอย่างเช่น บทกลอนที่คุณครูยกตัวอย่างมาวรรคนี้ก็คือวิชาเหมือนสินค้าอันมีค่าอยู่แดนไกลความหมายก็จะเสร็จสิ้นในวรรคนี้เลยว่าอ่าอ่าเราเขาจะกล่าวถึงความสำคัญของวิชาความรู้ที่มีคุณค่าอืมให้เราที่จะเข้าไปศึกษาค้นคว้านะคะคือความหมายก็จะจบลงอยู่ในวรรคนี้เลยนี่คือการจัดการคำที่จะทำให้ความหมาย จบหรือว่าเข้าใจในวรรคเดียวเลยนะคะนักเรียนอ่ามาดูในส่วนที่สามนะคะคือการสัมผัสในวรรคหรือว่าการใช้สัมผัสนั่นเองการใช้สัมผัสไม่ว่าจะเป็นสัมผัสสระหรือว่าสัมผัสอักษรนะคะก็จะช่วยให้กาพย์ยานีของเรานะคะเมื่อแต่งแล้วนะคะมีความไพเราะยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะและจบไปแล้วนะคะสำหรับในเรื่องของกาพย์ยานี สิบเอ็ด นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะกาพย์ยานี สิบเอ็ด ก็คือบทร้อยกรองประเภทหนึ่งนะคะที่มีชื่อว่ากาพย์ซึ่งก็วันนี้เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของกาพย์ยานี สิบเอ็ด ไปแล้วซึ่งกาพย์ยานี สิบเอ็ด ก็จะมีลักษณะของฉันทลักษณ์ยังไงมีวรรคหน้าห้าคำวรรคหลังหกคำนะคะนักเรียนแล้วก็นักเรียนก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของแนวทางการแต่งไปแล้วนะคะว่าเราจะต้องรู้ในเรื่องของฉันทลักษณ์แล้วก็รู้จักการเลือกใช้คำนะคะแล้วก็การตรวจทานนะคะว่า บทบทกาพย์ยานีที่เราแต่งมีความ ความหมายที่ถูกต้องตามที่เราต้องการแล้วหรือยังมีความไพเราะแล้วหรือยังนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีการบ้านให้นักเรียนค่ะคุณครูจะส่งเป็นใบงานนะคะให้นักเรียนนะคะ ทำเป็นให้นักเรียนวาดแผนผังกาพย์ยานีสิบเอ็ดพร้อมกับโยงเส้นนะคะโยงเส้นให้ถูกต้องอ่าแล้วก็เขียนด้วยว่าการบังคับฉันทลักษณ์ของกาพย์ยานีสิบเอ็ดเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวคุณครูก็จะส่งใบงานไปในทางไลน์ห้องเรียนนะคะให้นักเรียนทำลงในสมุดอ่ะแต่ว่าสมุดนักเรียนยังอยู่ที่ครูใช่ไหมคะให้นักเรียนนะคะสามารถที่จะ ทำลงในกระดาษไว้ก่อนแล้วค่อยมาลงในสมุดตอนนักเรียนมารับสมุดไปหรือนักเรียนสามารถขึ้นเล่มใหม่ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่านักเรียนต้องการขึ้นเล่มใหม่หรือว่านักเรียนมีสมุดเล่มใหม่อยู่แล้วนะคะก็ให้นักเรียนขึ้นเล่มใหม่ไปเลยแต่ถ้านักเรียนไม่มีสมุดนักเรียนก็เขียนลงในกระดาษนะคะและเดี๋ยววันที่มารับสมุดนักเรียนก็ค่อยเอาไปแม็กติดกระดาษไว้หรือไม่ก็ลอกลงสมุดอีกทีก็ได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากในเรื่องของกาพย์ยานีสิบเอ็ดไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ